ใครจะได้แตงโม เรามีนัตโตะด้วยนะครับผม เฮ้ ฮุเล่ฮุเล่วันนี้นะครับ เรานะครับ Multi-X นะมีการจับฉลากโอ้ยโคตรตื่นเต้นมากเลยอะเรามาดูของรางวัลกันเลยดีกว่า ใครจะได้แตงโม สำหรับไข่มุกเอาน้ำปลาไป
เอาค่ะที่บ้านหมดพอดีเลย
เฮ้ยเอาจริงเว้ย เรามีนัตโตะด้วยนะครับผม กินได้จริงป่าวะมีไข่เค็มด้วยผักกาดดองปลาป๋องอะไรนะต้องร้องอะไรนะอะไรปลากระป๋องโลซ่า
รถสาวรถสาวปลากระป๋อง
กลัวผิวหน้าไม่ชุ่มชื่น มีแมสผิวหน้าให้ด้วยนะครับ เอามาใครก่อน
พี่มินก่อนเลยจ้า
อ่าเปิดให้หัวหน้า นี่ครับผมจะได้อะไร ปลาร้าพี่ไหมแซ่บเวอร์ เออนี่ครับขอบคุณครับมอบให้
ใช้เลยใช่ไหมคะ
ฮะ แหม ตื่นเต้น เฮ้ย
อุ้ย
แตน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 ไม่รู้จะฝั่งไหนนะครับ อันนี้มันซ้ำ <laughs> ทำไมมันมีซ้ำปลาร้าซ้ำก็ไปกินกับปลาร้าด้วยกันไป
โอ้น้ำโมน้ำเพียงเพียงของน้ำต้องต้องเพียงน้ำปลาน้ำปลาแตงโมน้ำปลาแตงโมเพียง ไม่เสียวอ๋อ เสียวมาแล้วจ้าของไข่
เฮ้ย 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 เออได้น้ำปลาอย่างเงี้ย น้ำปลาตาปลาหมึก อุ้ยได้จริงๆอ่ะเฮ้ยได้คิดสวดคาถาอะไรทำไมมันได้จริงๆวะ
โอ้
เออ
เรียนเรียนแล้วตัวสอนตัวเพียงขอบคุณค่ะ
เยี่ยม
ว่าแล้วเปิดกินสักหน่อยหนึ่งไม่ได้
ไอ้พร้อมกันเลยมาเอาพร้อมกันจับพร้อมกันเลยอ่ะ
แผ่นยาวจัง
นู่นต้องถามคนทำ นี่ของงอม
ถ้าได้แตงโมเอาแบ่งกัน
เฮ้ย แตงโม น้องออมคนสวยได้แตงโมไปกินนะครับผมแตงโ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 มลูกโตหวาน ชีวิต ของน้องเบนคนสวย เว้ยเว้ย แถมตะเกียบให้ด้วย เอาเอาเลยครับ กินเลยกินเลยกินเลย อะไรครับ โอ้โห ไปเดี๋ยวให้เขาจัดการไปเดี๋ยวเราไปดูทีม store ข้างนอกเดี๋ยวเราไป store ข้างนอกต่อดีกว่าไปครับ
เบื้องหลังการได้นัตโตะนะคะกำลังจะลงมือชิม รีวิวด้วยค่ะ
ไอ้ยะ
เราต้องคนด้วย
คนอ่ะคนคน
รีวิวด้วยว่ารสชาติเป็นยังไง
คนคน
อุ้ยดูเบน
อุ้ยจะอ้วกผะอืดผะอม
เฮ้ยต้องใส่นี้เนี่ย
ผะอืดผะอม
เป็นเหมือนจะอ้วกเลยอ่ะ
ต้องใส่ดีไหม
ไม่รู้คืออะไรลองใส่เบนถือก่อนเบนถือก่อน
โอ้ยแต่กลิ่นมันไอ้นี่มากเลยเนาะ
กลิ่นแรง
แต่เขาว่าดีต่อสุขภาพมากเลยนะ
รีวิวนัตโตะพี่นบกินคนแรก
ถ้าอะไรที่มันดีต่อสุขภาพเราก็ต้องกิน
ดูหน้าดิ
เสียสละให้พี่นกชิมก่อน
อืม ไม่ไหวอะ แล้วเราก็ขยันไปหาซื้อมาให้ด้วย
วิ
อ่ะ
เดี๋ยว
โชว์ความยืดหน่อย
เย่
อืม
โชว์ความยืดหน่อยความยืด
เอาดีๆคิดดียัง
พี่นกชิมก่อนคำนึง
มีงานมีงานพอดีเดี๋ยวไป อืม ไอ้มุกพี่ไหว้แหละ ดูกลิ่นมันไอ้นี้มากเลยอ่ะ
ร้องไห้ละ
พี่นกสู้สู้ พี่นกสู้สู้ ดีต่อสุขภาพ
ดีเราสึกว่า อ๋อหนึ่งเม็ดพอ
เออคนกินไม่รู้อ่ะคนกินได้มันสุดยอดมากเลยอ่ะ
สู้ๆพี่นกสู้ๆเพื่อสุขภาพที่ดี
อธิบายด้วยอ่ะ
เรากำลังจะไปจับฉลากคนอยู่ข้างหน้านะครับผมขอเสียงหน่อยเฮ้ เฮ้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  เฮ้ สวัสดีสวีดัตอ่ะเชิญนั่ง เชิญนั่ง โยสโตของ Multi-X ของเรา เฮ้ จะได้อะไร เอาเลยครับจับเลยจับได้อะไรนะครับ นี่เลยครับผมคืนความชุ่มชื้นสู่ผิวให้นุ่มลื่นอ่ะไข่มุก
นอนเอนไปนิดนึงนะคะ
นอนเอนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ
สปอนเซอร์มาได้เลยครับ
มาร์กหน้านะคะ ก่อนจะมาร์กมันจะมีเซรั่มชุ่มๆเราต้องแปะไปที่หน้าก่อนก่อนจะมาร์ก ทาไปก่อนนะจ๊ะแบบนี้เลยนะคะ
หันกลับไปก่อนอ่า
หันกลับมาก่อนหันกลับมาก่อน เอ๊ะมันเล็กไปหรือเปล่า
<laughs>
A few moments later.
โอเคจ้ะ
เฮ้
ขอบคุณผลิตภัณฑ์คอลลาเจนที่ทำให้หน้าเหนียวนุ่มขึ้นมากว่าเดิม
นายจับได้แม่นมากเลยอ่ะมีความรู้สึกไหมครับวันนี้
ความรู้สึกยังไงคะขอสัมภาษณ์
ขอบคุณเลยค่ะ
ไม่ได้ยินครับ <laughs> เอาละครับผมแล้วเราจะไปป่วนแผนกอื่นต่ออ้าวไปต่อเฮ้ เอาเอาคนนี้เลย สวัสดีสวีดัตคุณจับสักหนึ่งอันนะครับผม
ไม่ในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
นี่ไง นี่ไงอ่ะเออ
แล้วก็มีถั่วเน่าด้วย
จับ จับอะไรก็ต้องกินนะนะ
มีถั่วเน่าหมดเลยปะเนี่ย
เฮ้ย
แล้วพี่หนึ่งสู้
เราเราเราถูกหวยต้องดวงดี
มาดวงดี ครับของคุณหนึ่งนะครับผมโอ้ยไม่เท่าไหร่ อ่าต้องเต้นด้วยนะอ้าว
หนึ่งสองสามปลากระ
ป๋องปลากระป๋องโลซ่า อ่าครับนี่ครับปลากระป๋องของคุณ เอออ้าวไปฮู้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  มาเลยนี่คุณแก้วนี่ครับสุดที่รักของน้องๆทุกคนมาตรงนี้เร็ว
ต้องน้ำปลาเท่านั้น
เฮ้ยปลาไปแล้ว
ใครได้ไปอ่ะ
เออ อ่ะดูดู
ทำไมต้องเป็นนัตโตะวะ
มา ดุนดุน <laughs> แฟนต้าน้ำแดง โอ้ นี่นะครับผมขอมอบให้กับทีมงานบัญชีของเรานะครับแฟนต้าน้ำแดง อ่าผมน้องมิ้นนะครับผม
มาแล้วจ้า
ตอนนี้เหลือ
ของรางวัลเหลือ
ผักสลัดเหลือนัตโตะเหลือผักกาดกระป๋องเจ้าสัว มีมาม่าด้วย
ฮู้
อ่ะ
ฮู้ฮู้
เอาอะไรครับฮู้ฮู้ฮู้
นัตโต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 
อ๋อรักสุขภาพ ผักสลัดนี่เฮ้ยเขามีน้ำสลัดด้วยนี่นี่นะครับผมของรางวัล เออ เย้เอาเลยเหลือน้องนิวนี่น้องนิวคลิปก็ยังว่าทำไมเราเหลือเยอะจัง
พี่นิว
อ่ะเข้ามา
เลย
อ่ะใครถือกล้องก่อน ทำเองแกะเอง
จำได้ว่าอันไหนคืออันไหน
เฮ้ยเฮ้ย เอามือออกเลย นี่คนทำมาอ่ะส่งมาเลยส่งมาเฮ้ย
อยากได้อันเนี้ย
นัตโตะ
เขาก็อยากได้อันนี้
ไม่งั้นก็เกาหลีเกาใจอะอยากได้อันนี้
อยากกินเกาหลี
ลุ้นกันอีกแล้วนะครับผม งานการไม่ทำนะครับผม หาข้าวต้มให้เขาเลยครับผม อ่า ต้มข้าวต้มเลยครับเอาไป ไอคนนี้ก็อยากได้แล้วถือแต่นี้เราอะนัตโตะ มาจับซะดีๆ
นัตโตะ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 
นัตโตะแน่เลย
โอ้ no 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 no
โอ้ no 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 no
เราไม่สบายเราไม่ได้กิน
กลิ่นทะลุแมสเลยอ่ะ
หือ
มาแล้วตะเกียบ
มาแล้วมาแล้ว
ถือเลยนะครับ
เออ ไม่ไม่คำเดียวคำเดียวเออเม็ดเดียว
อ่ะให้เม็ดเดียวเม็ดเดียวอ่ะอ่ะอ่ะแค่นั้นอ่ะอ่ะให้เท่านั้นนั่นแหละนั่นแหละเอาไป สงสาร
ไปเลย
เนี่ยทำร้ายได้โยเออโยคำน้อยไป อ่ะครับผมจบกันแล้วนะครับผมกับการจับฉลากยังเหลือรางวัลอีกนิดหน่อยเกมหน้าของทาง MultiX เราจะเป็นอะไรนะครับผมติดตามพวกเราได้นะครับผมเราคือ MultiX ไม่มีดีแค่ขายรถยกหรือโฟล์คลิฟต์นะครับผมเล่นเกมก็มีไปกันครับ ว้าว